คณะครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทุกรูปทุกท่าน เราทั้งหลายทั้งปวง เจริญเติบโตทางร่างกายของเรามา เราก็เจริญเติบโตมาทุกวันทุกวัน เรียกว่ามีการโตวันโตคืน มีความเจริญทางเนื้อทางหนัง มีความเจริญทางร่างกายนั้นทุกวัน มีการ บริโภคอาหาร มีการ บำรุงร่างกายอยู่มาทุกวัน นี่ร่างกายของเราจึงมีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่ง มีความปราศจากโรคภัยต่างๆ แต่ถ้าเราบริโภคอาหารไม่เพียงพอ ก็ทำให้ร่างกายของเรามันขาดอาหารได้ แล้วร่างกายของเราก็ไม่แข็งแรง ไม่สามารถที่จะทำการงานต่างๆให้สำเร็จลงได้ เพราะฉะนั้นอาหารที่เราบริโภคทุกวันทุกวันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าต้องบริโภคอาหารในครบห้าหมู่ ถ้าเราบริโภคอาหารครบห้าหมู่แล้วเนี่ย เราก็ต้องยังการแสลง เช่นการ ทานอาหารที่มันไม่มีประโยชน์ ทานสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ อย่างเช่นการทานเหล้าทานเบียร์ ต่างๆทานของมึนเมาต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะก็ทำให้สุขภาพของเรามันเสื่อมโทรม เพราะฉะนั้น การที่จะบริหารร่างกายเนี่ย ให้มีความแข็งแรง ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ก็ต้องมีการละเว้นสิ่งที่มันเป็นโทษ อย่างเช่นละเว้นยาเสพติด มีการเสพฝิ่นกินกัญชามีการเสพยาบ้า ยาอียาไอตลอดถึง การเสพเหล้าเสพยาต่างๆอันนี้เราก็ต้องเว้นจากสิ่งเหล่านี้เสียก่อน ร่างกายของเราจึงจะแข็งแรง เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้ร่างกายแข็งแรงก็ต้องเสียสละนะ เสียสละความสนุกสนาน ด้วยการดื่มด้วยการ เฮฮาด้วยการเพลิดเพลินกับยาเสพติดต่างๆข้อนี้ฉันใด เราจะ ทำใจของเราให้เจริญเติบโตแข็งแรง มีการเจริญขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย เราก็ต้องมาฟังเทศน์ฟังธรรม การฟังเทศน์ฟังธรรม ก็เป็นการให้อาหารใจนะ เรา ให้อาหารกายอย่างเดียว แต่ว่าเราไม่ให้อาหารใจเนี่ย ใจมันก็ผอม เมื่อใจมันผอมใจมันก็มีโรค แทรกแซงได้ ใจของเราก็ไม่แข็งแรงได้ แต่ถ้าเราให้อาหารแต่กายอย่างเดียว ร่างกายของเราเจริญเติบโต แต่ใจของเราไม่เจริญเติบโตนี้ท่านก็กล่าวว่า คนโง่เนี่ยแก่เปล่าเหมือนโคถึก มากแต่เนื้อหนังมังสา แต่ปัญญาหาเพิ่มขึ้นไม่ นี่คนโง่เนี่ยคนที่ไม่รู้จักพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะบำรุงแต่กายอย่างเดียว บำรุงร่างกายให้แข็งแรง เหมือนกับโคถึก มากแต่เนื้อหนังมังสา แต่ปัญญาหาเพิ่มขึ้นไม่ นี่ท่านกล่าวอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราให้อาหารกาย เราก็อย่าลืมให้อาหารใจด้วย กายก็ต้องอ้วน กายก็ต้องแข็งแรง ใจก็ต้องอ้วน ใจก็ต้องแข็งแรงด้วย เมื่อเราอาบน้ำชำระร่างกายของเรา ให้มันสะอาด ให้มันเกลี้ยงเกลา ให้มันปราศจากมลทิน คือเหงื่อใครต่างๆเนี่ย เราก็ต้องอาบน้ำให้ใจด้วย อาบน้ำให้ใจด้วยการให้ทานกำจัดความตระหนี่ อาบน้ำให้ใจด้วยการรักษาศีล กำจัดความโหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสติ เนี่ยเรากำจัดสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหงื่อใครของ การ ดำรงชีวิตของเรานะ ผู้ที่ ทำผิดศีลห้าเนี่ยเรียกว่าเป็นเหงื่อใคร ถ้าเรารักษาศีลห้าให้ดีๆดีๆเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเรากำจัดเหงื่อใครสกปรก ออกจากร่างกาย กายของเรามีการรักษาศีล มีการไม่ลักเล็กขโมยน้อย มีการไม่ประพฤติผิดในกาม มีการไม่พูดเท็จพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล มีการไม่ดื่มสุราเมรัยเป็นต้น เนี่ยเราอาบน้ำชำระร่างกาย เราก็อย่าลืมอาบน้ำให้ใจด้วย อาบน้ำให้ใจด้วยการมีสติมีสัมปชัญญะ ด้วยการกำหนดบทพระกรรมฐานให้ทันปัจจุบันธรรม เพราะฉะนั้น เมื่อเราทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดกุฏิ ทำความสะอาดวัดวาอาราม กวาดตาดกวาดวิหารต่างๆ กวาดโบสถ์กวาดวิหาร กวาดลานวัดลานถนนต่างๆ ให้สะอาด เนี่ยมันก็น่าดูน่าชมนะ ถนนหนทางที่เราเดินไปเดินมา ถ้ามันสกปรกเนี่ย มันก็ไม่น่ารื่นรมใจนะ ดูแล้วใจมันก็ไม่สบาย ใจมันก็ไม่ปลอดโปร่ง แต่ถ้าเราไปกวาดถนนให้มันสะอาดดีดี ไม่มีใบไม้ไม่มีอะไรต่างๆ มันก็ทำให้เรามองดูนะมันโล่ง มันโปร่ง มันสบายใจดีดี อันนี้มันสะอาดภายนอกก็ทำให้ใจเรามันสบายแล้วนะ แต่ถ้าเรากวาดสิ่งที่มันสกปรกในใจของเราเนี่ย ออกไปเนี่ยก็ทำให้ใจของเรานั้นนะ มันปราศจากความตนี ปราศจาก นิวรธรรมต่างๆ ทำให้จิตใจของเรามันสะอาดได้นะ เหมือนกับภิกษุชื่อว่า สัมมัชนะภิกษุ สัมมัชนะภิกขุนั้น แปลว่าภิกษุผู้กวาด มีภิกษุรูปหนึ่ง มีความขยันขันแข็งในการกวาด ฉันเช้าเสร็จแล้วท่านก็ ล้างบาตรปึงจีวรเรียบร้อยแล้วท่านก็เก็บบาตรเก็บจีวร เมื่อเก็บบาตรเก็บจีวรเรียบร้อยแล้วท่านก็จับตาดไปกวาด เดินกวาดตาดทั้งวัดนะ กวาดตรงนี้สะอาดแล้วก็ไปกวาดตรงนั้นกวาดตรงนั้นสะอาดแล้วก็ไปกวาดตรงนี้กวาดตาดทั้งวันนะ พอกวาดไปกวาดไปอย่างนี้ทุกวัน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  วันหนึ่งท่านกวาดตาดไปกวาดตาดไป ไปพบภิกษุรูปหนึ่ง กำลังนั่งภาวนาอยู่พองหนอยุบหนออยู่ใต้ต้นไม้ สัมมัชนะภิกษุนี้ก็กวาดตาดไปเรื่อยกวาดตาดไปเรื่อย ไปเห็นภิกษุที่นั่งสมาธิภาวนาพองหนอยุบหนออยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย ก็คิดว่าเอ๊ะเราเนี่ยกวาดตาดทั้งวัน ตรงไหนไม่สะอาดเราก็ไปกวาดตาดมาหมดทำให้สะอาด แต่ภิกษุนี้ทำไมไม่กวาดตาด ทำไมขี้เกียจถึงขนาดนั้น ก็เข้าไปหาภิกษุรูปนั้นนะ บอกว่าท่านทำไมไม่ได้กวาดตาด กระผมกวาดมาตั้งแต่โน้นตั้งแต่หน้าวัดนะ มาถึงทุกซอกทุกตรอกทุกซอยแล้ว แต่ทำไมท่านน่ะ มัวแต่นั่งหลับตา ทำไมไม่ช่วยกันกวาดบ้าง เนี่ยทำไมไม่ช่วยกันกวาดบ้าง ภิกษุที่กำลังภาวนาอยู่นั้นก็กล่าวว่า กระผมก็กวาดเหมือนกัน กระผมก็กำลังกวาดอยู่เหมือนกัน อ้าวไม้กวาดของท่านอยู่ที่ไหนทำไมท่านถึงว่าท่านกำลังกวาด ผมกำลังกวาดอยู่ภายใน ผมกำลังกวาดความโกรธกวาดความโลภความหลง กวาดราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปาทานนะออกไปจากจิตจากใจอยู่ ภิกษุรูปนั้นก็ได้สติขึ้นมาโอ้ ท่านกวาดภายใน ท่านไม่ได้กวาดภายนอก เรานี่กวาดภายนอก นี่ท่านกวาดภายใน ได้สติแล้วก็ไป นั่งภาวนา ในไม่ช้าไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะ อันนี้เมื่อเราทำความสะอาดกวาดภายนอกแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกวาดภายใน สะอาดกายเจริญวัย สะอาดใจเจริญสุข ถ้าสะอาดทั้งกาย สะอาดทั้งใจ เจริญทั้งวัย เจริญทั้งสุข นี่เพราะฉะนั้น เมื่อเราทำความสะอาดภายนอก ก็อย่าลืมทำความสะอาดภายใน เมื่อกวาดภายนอก ก็อย่าลืมกวาดภายใน เมื่อเรา พักผ่อน ทางกาย เราก็อย่าลืมพักผ่อนทางใจ พักผ่อนทางกายมีหลายอย่างนะ อย่างเช่นเราไปเที่ยว ไปชม ละครโขนหนังชาวโลกก็ถือว่าพักผ่อนนะ อย่างประเทศฝรั่งเนี่ย ทางยุโรปเนี่ยเขาจะทำงานทั้งปี ทำงานทั้งปีเก็บเงินเก็บทองไว้ พอถึงฤดูกาลที่เขาหยุดงานเนี่ย เขาก็จะพากันไปเที่ยวรอบโลกนะ อยากไปประเทศไหนก็ไป อยากไปประเทศไหนก็ไป ตามเวลาที่เขาหยุดให้นั่นเนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นการพักผ่อน หรือว่าบางคนชอบทานอาหาร ก็ไปทานอาหารที่อร่อยอร่อยนี่ก็พักผ่อนนะ บางคนชอบชมโน้นชมนี้ชมวิวทิวทัศน์ ก็ไปตามอุทยานต่างๆ นี่ก็เป็นการพักผ่อน บางคนบางท่าน ชอบดูศิลปะต่างๆ ก็ไปดูตามวัดตามวาวัดเก่าๆ โบสถ์เก่าๆ ศาลาเก่าๆ นี่ก็เป็นการพักผ่อนนะ อันนี้ว่าพักผ่อนทางกายเรียกพักผ่อนภายนอก นอกจากนั้นก็มีการหลับการนอน เป็นต้นเนี่ยเป็นการพักผ่อนเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นการพักผ่อนภายนอก การพักผ่อนภายในนั้นนะ ท่านหมายเอาการที่ทำจิตของเราให้อยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ทำให้จิตของเราปล่อยอารมณ์ทั้งหมดทั้งปวง ให้ใจของเราเป็นกลางอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ย จิตของเราจะได้พักผ่อนนะ จิตของเราเหนื่อย จิตของเราล้า จิตของเราเพลีย จิตของเราอ่อนล้าเนี่ย ก็เพราะว่าจิตของเรามันปรุงแต่งนะ ปรุงแต่งเรื่องความโกรธความโลภความหลง ปรุงแต่งเรื่องราคะตัณหาต่างๆเนี่ย จิตมันยิ่งล้านะ ถ้าเกิดความโกรธขึ้นมาจิตของเรามันจะล้านะ มันจะเหนื่อยนะ ถ้าเกิดราคะขึ้นมามันก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งล้าขึ้นมา เป็นจิตที่อิดโรยขึ้นมานะ แต่ถ้าเกิดความอิจฉาริษยาขึ้นมาเนี่ย จิตใจของเราก็จะเหนื่อยล้านะ นี่เพราะว่าอะไร เพราะว่า สิ่งที่ทำให้จิตเหนื่อยล้าก็คือ ความปรุงแต่งด้วยอำนาจของความโกรธความโลภความหลงนะ แต่ความคิดของเรานี่แหละ นะคิดมากเนี่ย มันก็เป็นทุกข์นะ ถ้าเราคิดไม่ถูกนะ ถ้าเราคิดด้วยอำนาจของความโกรธความโลภความหลงเนี่ย มันก็เป็นทุกข์ได้ แต่ถ้าเราทำจิตทำใจของเราให้เป็นกลาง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  ทำจิตของเราให้สบายปล่อยอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่ยึดมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เราก็เป็นการพักผ่อนแล้วนะ ใจของเรามันสบายสบายยิ่งเราปล่อยตั้งแต่เช้าเนี่ย จนถึงเวลาเย็นนี่เราไม่ได้โกรธเราไม่ได้เกิดความโลภความหลงเราไม่เกิดราคะตัณหาเนี่ย มันมีความรู้สึกสบายอย่างยิ่งนะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่ปรากฏว่าเราถูกความโกรธครอบงำ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนถึงหลับนอน ไม่ได้ถูกราคะครอบงำจิตใจของเรา เนี่ยถ้าเรามีความสบายอย่างนี้นะ มันก็เกิดความสบายใจขึ้นมา อันนี้ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนนะ โดยอาศัยกรรมฐานเป็นการพักผ่อน อาศัยสติอาศัยสัมปชัญญะ แต่เป็นการพักผ่อนภายในนะเป็นการพักผ่อนภายใน แต่ถ้าเราจะทำการพักผ่อนภายในของเราให้สูงไปกว่านี้ ไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องใช้ทอง ไม่ต้องใช้ข้าวใช้ของ ขอให้เราปรับปรุงจิตของเราให้ดีๆ เราก็เป็นการพักผ่อนได้แล้ว เพราะว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นชนผู้นับถือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คือพระพุทธเจ้า การพักผ่อนไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองเข้าสถานบันเทิงต่างๆเพียงแต่เราทำใจของเราให้เป็นกลางสบายสบาย เป็นการพักผ่อนแล้ว นอกจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำการพักผ่อนของเราให้สูงขึ้นไปกว่านั้นอีก เราก็ต้องทำ สติสัมปชัญญะของเราให้มั่นคงกว่าเดิม คือมีความมั่นคงแห่งสติตั้งมั่นมากกว่าเดิม มีสัมปชัญญะ มั่นคงมากกว่าเดิม ก็คือเรา ทำจิตทำใจของเราให้เข้าสู่ อารมณ์แห่งสมาธิ มีอุปจารสมาธิมีอัปปนาสมาธิ ถ้าเราทำจิตทำใจของเราให้มั่นคงเป็นสมาธินะ สมาธิแปลว่าความตั้งมั่น ความตั้งมั่นก็คือความตั้งมั่นแห่งใจความตั้งมั่นแห่งใจก็คือความมั่นคงแห่งใจนั่นแหละ ความไม่ปรุงแต่งแห่งใจนั่นแหละเรียกว่าสมาธิ เพราะฉะนั้นเมื่อสมาธิเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย กามฉันทะความพอใจในกามคือรูปคือเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆมันก็ถูก ปิดบังไว้ หรือว่า พยาบาทคือความปรองร้ายคนอื่น คิดไม่ดีกับคนอื่นโกรธคนอื่นโมโหคนอื่นอะไรต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าจิตใจของเราเป็นสมาธิ ย่อมไม่โกรธคนอื่นย่อมไม่อิจฉาคนอื่น ย่อมไม่คิดที่จะเบียดเบียนคนอื่นเพราะจิตใจของเรานั้น ไม่มีเวลาที่จะไปอิจฉาคนอื่น จิตใจของเราไม่มีเวลาที่จะไปโกรธคนอื่นไม่มีเวลาที่จะไป น้อยเนื้อต่ำใจคนอื่น เพราะจิตใจของเราอยู่กับปัจจุบันธรรมอยู่ตลอดเวลา อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญตลอดถึงความสงสัยต่างๆไม่ปรากฏขึ้น ในขณะที่จิตเป็นสมาธินะ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ยังจิตของตนให้เข้าถึงอารมณ์แห่งฌาน ยังจิตยังใจของตนให้เข้าถึงอารมณ์ของสมาธิเนี่ย จึงได้พบกับความสุข ที่ปราณีตที่ละเอียดขึ้นมา เรียกว่าสมาธิสุข สุขอันเกิดจากสมาธิ นี่มันก็เป็นการพักผ่อน ขึ้นมาอีกแล้วนะ จากการรักษาศีลจากการให้ทานธรรมดาก็ก้าวขึ้นมาสู่ ความสงบความสุขเป็นการพักผ่อนภายในจิตใจจริงๆ กายของเรานั่งอยู่ตลอดวัน เดินจงกรมอยู่ตลอดวัน ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเหมือนกับจะเหนื่อยล้านี่แหละ แต่ว่าเมื่อใจมันเป็นสมาธิขึ้นมา ความเหนื่อยล้าความเมื่อยทั้งหลายทั้งมวลก็หมดสิ้นไป แล้วแต่ความสุขมันเกิดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นการพักผ่อนทางใจของเราเหมือนกัน หรือว่าถ้าเราจะทำใจของเราให้สูงขึ้นไปกว่านี้เนี่ย เราก็เจริญวิปัสสนากรรมฐานนะ แต่ว่าการเจริญสมถกรรมฐานนี้ก็ ถ้าเรามีบุญมีวาสนาบารมีก็เจริญได้ง่ายนะ เด็กปฏิบัติได้ผู้ใหญ่ปฏิบัติดีพระเถรเณรชี ก็ปฏิบัติดีด้วยกันทั้งนั้นนะ นี่เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้ จิตของเรามันสูงขึ้นไปกว่านั้นความสุขความประณีตทางจิตมันสูงไปกว่านั้นเนี่ย เราก็ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน กำหนดเห็นต้นพองกลางพองสุดพองกำหนดเห็นต้นยุบกลางยุบสุดยุบด้วยจิตใจที่เป็นกลางสบายสบายนี่ ขณะที่เรากำหนดเห็นต้นเกิดของรูปของนามความตั้งอยู่ของรูปของนามกำหนดเห็นความ ดับ ของรูปของนามเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะนะ ถ้าผู้ใดเจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างนี้เนืองๆอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย วิปัสสนาญาณก็จะเกิดขึ้นไปตามลำดับลำดับลำดับนะ ขณะที่เรากำหนดขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเห็นต้นยกกลางยกสุดยกต้นย่างกลางย่างสุดย่างเนี่ยพองหนอยุบหนอ เห็นต้นพองกลางพองสุดพองเห็นต้นยุบกลางยุบสุดยุบเนี่ยกำหนดอยู่ไปในลักษณะนี้นะ เมื่อเรากำหนดอยู่อย่างนี้สติสัมปชัญญะของเราก็จะมีพลังคนนี้ เมื่อสติสัมปชัญญะของเรามีพลังแล้วก็จะมองเห็นการยกการย่างการเหยียบ เมื่อเราเห็นการยกการย่างการเหยียบแล้วเนี่ย มันก็เห็นความเกิดของรูปของนามที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เมื่อเราเห็นความเกิดขึ้นของรูปของนามที่ตั้งอยู่ดับไปก็เป็นการเจริญวิปัสสนาในตัวนะ เนี่ยเป็นการเจริญวิปัสสนาในตัว เมื่อเราเจริญวิปัสสนาไปเราจะรู้ว่าเราเจริญวิปัสสนาหรือไม่รู้ก็ตาม ก็เป็นการเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ดีนั่นเอง เมื่อเราเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ใจของเรามันเป็นกลางใจของเราไม่ยึดมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง มันก็เกิดความสุขปราณีตและโดยเฉพาะความสุข อันเกิดขึ้นจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เป็นความสุขที่ปลอดโปร่งเป็นความสุขที่ร่าเริงเป็นความสุขที่เบิกบาน เป็นความสุขที่เหนือความสุขของชาวโลกเขานะ เมื่อบุคคลประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา ว่าในโลกนี้มันมีแต่รูปมีแต่นาม มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลย ความร่ำความรวยความสวยความงามต่างๆมันก็ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เกิดขึ้นแล้วก็ล้วนแต่บ่ายหน้าไปสู่ความตายเกิดขึ้นแล้วก็ล้วนแต่บ่ายหน้า ไปสู่ความเจ็บความป่วยอะไรต่างๆแต่ร่างกายของเราตอนเป็นหนุ่มนี่ก็พอดูได้ ตอนวัยกลางคนก็พอดูได้ แต่ตอนวัยเฒ่าวัยแก่เนี่ยบางคนบางท่านบางรูปนี่ ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยบางรูปบางท่านก็ต้องประคองแขนทั้งสองไป จึงสามารถไปได้นะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงผู้ที่อยากจะให้เกิดความสุขละเอียดขึ้นมาก็ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน มีการบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นต้น จิตใจของบุคคลนั้นที่ได้เกิดใหม่ก็คือเกิดโดยอริยโคตเนี่ยเกิดใหม่เนี่ย ก็จะมีความสบาย มีความสบายกายมีความสบายใจ ถ้าเรา เจริญวิปัสสนาควบคู่กันไปด้วยเนี่ย เราทำความสะอาดกายแล้วเราก็ทำความสะอาดใจด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเมื่อเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานนั่นแหละ จึงเป็นสิ่งที่ มีความ สุขมีความสบายกาย ไปตลอดกาลนานนะ บางคนบางท่านผ่านไปแล้วก็ รู้สึกตัวขึ้นมาว่าโอ้แต่ก่อนเรายังประมาทอยู่ ต่อไปนี้เราจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดไป อย่างนี้ก็มีนะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงทำความสะอาดกายแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมทำความสะอาดใจ ให้อาหารกายแล้วก็อย่าลืมให้อาหารใจ ให้ความอบอุ่นกายแล้วก็อย่าลืมความอบอุ่นใจของเรา นี่เพราะฉะนั้น ก็ขอให้เราทั้งหลายทั้งปวง จงพัฒนาจิตของเราให้ดี พัฒนาอะไรมันก็ผิดถ้าจิตใจของเราไม่พัฒนา นี่นะการพัฒนาจิตนั้นก็ต้องพัฒนาด้วยบุพภาค เบื้องต้นก็คือการรักษาศีล การเจริญสมาธิก็เป็นในท่ามกลาง การเจริญวิปัสสนากรรมฐานในที่สุดนั้นก็เป็น ความงามในสุดท้ายเรียกว่าปริโยสานกัลยาณัง ความงามในวาระสุดท้ายเนี่ยก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ในวันนี้ได้กล่าวธรรมะมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ผู้ใดมีสมาธิดีก็นั่งต่อไปผู้ใดมีสมาธิ คลายแล้วก็กำหนดออกเพื่อเตรียมตัวแผ่เมตตา